เพจดังร่ายยาวความสัมพันธ์แอฟ ทักษอรถึงรักปัจจุบันที่ถูกมองหลากหลายมุม แอฟ ทักษอรไปเปิดใจให้สัมภาษณ์หลากหลายมุมชีวิตกับผู้จัดละครคนดังจ๋ายศนี บางช่วงบางตอนพูดถึงความรักปัจจุบันกับหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ ซึ่งเพจดังอย่างเจ๊มอย108นั้นก็ได้สรุปบทสัมภาษณ์ของแอฟไว้ดังนี้ พี่จ๋าได้ถามว่า พอวันที่เปิดตัวคบมีผลอะไรกลับมาถึงเราบ้าง ด้านแม่แอฟนั้นก็ตอบว่า คนก็เซอร์ไพรส์มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย และมีคนที่บายไปเลยก็มี ขอไม่ติดตามต่อ ไม่ใช่คนไกลด้วย สุดท้ายมันจะ last long ไปถึงไหนเราก็ไม่รู้ได้ วันนี้มันไม่ใช่การตัดสินใจด้วยความรักและหวังดีกับตัวเองอย่างเดียว แต่คือลูกอีก ก็ต้องเลือกคนที่เขารักและหวังดีกับลูกเราอยู่ดี ด่านที่ยากที่สุดของแอฟ คนที่แอฟต้องแคร์มากที่สุดก็คือคุณแม่กับลูก สองด่านนี้ที่ยากที่สุด อะไรที่เข้ามากระทบคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาไม่เห็นด้วย น้อมรับและเข้าใจที่จะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ก็ตั้งใจที่จะไปต่อแบบนี้ เพราะว่าสุดท้ายในวันที่เมื่อเราแฮปปี้ คุณแม่กับลูกแอฟแฮปปี้ แอฟก็ไปต่อ เห็นด้วยกับแม่แอฟและก็เป็นกำลังใจให้แม่แอฟนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ